สบายดีเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุคนวันนี้สะอึงกะ มา อันเคินว่าอย่างพี่น้องฮื้อ ฮื้อไม้พี่น้องฮื้อไม้เป็นกอง ทำความสะอาดมันพี่น้องมันหก พี่น้องซึ่งก็เฮ็ดได้สองกองละ นี่กองที่หนึ่งนี่พี่น้อง กองที่สอง อันนี้ก็คือกองที่สาม เฮ็ดกับน้องก๊อฟ อันนั้นก็รถของเพิ่นเพิ่นเอามาลิ้น ซึ่งก็สิฮื้อพุ่มนี้ มาใส่มาใส่กองนี้พี่น้องมาใส่กองนี้ ฮื้อตัวนี้ นั่นกับพุ่มหนึ่งฮื้อออก บกลายพี่น้องเหยื่อ แต่ว่าสะอื่นสิไปหายืมกับไพ่เขาเจ้าพี่น้อง ลืมกับไพ่บ่ได้เอากับไพ่มา พันเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะแค่เป็นกองแล้วก็ เอาไฟจูด แต่ตอนนี้น้องก๊อฟเพิ่นรับแล้วพี่น้อง และจนจำหัวตะกร้าเฮาพุ่นแหละ แล้วมือวัน คานกะ สิปลุกเทียงขึ้นอยู่นี่พี่น้องเสาเทียง มาเอาเสาเทียงพี่ให้น้องเบิ่งกันเด้อ เสาเทียงแน่แล้วก็ไม้แน่ผู้ไม้เส้น ไม้ขางพี่น้อง เฮ็ดเถียงนา ถ้ามีเถียงนากะลำบากนิดหน่อยนึง นี่จ้ะพี่น้อง เสาเทียงซึ่ง นี่ไง นี่สองเสาสามเสา สี่เสา สี่เสา ห้าเสา หกเสาเจ็ดเสาแปดเสา ยังอีกเสาหนึ่งพี่น้อง อีกเสาหนึ่งเขาหันมาส่ง ทั้งเบิดละสะอึงสั่งเอาเก้าเสาพี่น้อง เสาละสองร้อยบาท เงินเก็บซึ่งทุกบาททุกสตางค์ทุ่มเทใส่กับ หน้าทงนี้แหละพี่น้อง หน้านี่กับโบแม่นของซึ่งคนเดียวพี่น้อง ของแม่นำ แต่ว่าบุกเบิกเฮ็ดหัวไม่ยังสะอึ้งเบิดลงทุน หลายผ้าหลายปีไปเพื่อแหละ จังสิเอาเงิน ต้นที่เพิ่นซื้อนำนะพี่น้อง ส่งเราคืนเก่าหน้านี้ว่าเราก็เท่าแล้ว นี่เสา เลยละวานเข้าเจ้า มาย่อเถียงมาเฮ็ดเถียงซอยเลยพี่น้องเลย ถ้าจ้างหาเงินเบิดละเงินก็บ่แม่นว่าบ่มีก็พอได้กินได้ใช้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาสิจ้างขาดโตแล้วเฮา บ่มีงบปานนั้นแล้วก็เฮาก็ สิละวานอ้าย ละวานพี่น้อง แถวเถียงใกล้เลื่อนเคียงแหละพี่น้อง มาซอยกัน จับผู้ละอันสองอัน นี่แหละเดียนสะอึ่งพี่น้อง เขตกกไม้นี่ไป เขตต้นไม้นี่ไปหาพุ้น แล้วก็เขตต้นไม้นั้นไปพุ้นพี่น้อง ก็กวงเติบได้พี่น้องประมาณไร่กว่า เอิ้นไร่เนี่ยบ่หรือว่าเฮกตาอยู่ลาวเอิ้นเฮกตาพี่น้อง ลูกชายสะอึ่งก็ หลับพี่น้องเอ้ยว่าดังบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นอนกลางดินกินจางทราย นี่แหละพี่น้องนอนกลางดินกินกลางทรายน้องก๊อบ คนเฮาต้องลิ้นลนนะพี่น้อง หลับปุ๋ยเลย พี่น้องมือดำดำ แกส่งเลย เอาเสื้อแม่ตุ้ม รับพี่น้อง เพิ่นรับไปสะอึกก็เฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเอ้ย วันนี้สะอึกก็สิ พันไปเรื่อยๆไปแล้วจะไปยืมกับไผเขาเจ้ามาจุด จุดแล้วแล้วก็มึงอ่ะพี่น้อง เฮ้อเป็นกองเป็นกองไว้แล้วก็ เลี้ยวแล้วเฮาก็จุดแล้วเฮาก็มึงอ่ะ แมลงแผลเบิดมื้อสะอึกมันไปใส่อยู่ตะหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าเปื่อฟ้านายสะอึกโพสาดเด้อ นี่ก็ซึ่งก็ขออนุญาตไปฟันอีกก่อนพี่น้อง แล้วจะมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง มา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 แพงมา โอ้ยอย่าลดให้ใหม่ไปหรอมามามา ไป มา มาเร็ว โอ้โห ไฟลุกไปล่ามไปดินเขาแล้วพี่น้อง มามามาเลยไอ้คนหัวมาเร็ว กับคนหัวมาเร็ว ที่ดังชนิพี่น้องบ้านี้ ดังชนิบ้านี้ ไฟลามไปแล้วค่ะ ดังกองอันนี้กองนี้ เป็นแล้วบ้านี้ จุใส่แล้วเราลุกนี่ พี่น้องจุใส่ละ มันพันละติดไป ไม้มันห่าง ไม้มันห่างพี่น้อง ไม้มันห่าง ฟืนมันละติด ดังทางไหนมันยังติดไว้ ไฟเขาก็ติดแล้วพี่น้อง กองที่สาม กองที่สี่ กองที่ห้า ไฟลุกละ ไฟกองนี้ดับเบิดก่อนจะใส่กองนี้อีกพี่น้อง จุดแล้วก็เป็น เออจริงจริงยอดรถจริงยอดรถ กอบกระแอะพี่น้องเอ้ย คำเลยพี่น้อง บ่ายสี่โมง เมื่อนบ่ายแล้วค่ำแล้วเนาะ สี่โมงแรง รอน้ำเทินบาทนี่ น้ำเทินหากระป้อย เดี๋ยวมันก็ขึ้นเต็มเบิ้นไฮนานี่พี่น้องเลยน้ำเทินนะ พุ่นไฟลามเลยพี่น้องผู้ ลามไปเบิดผู้ ทางพุ่นก็ลามผู้ อย่ามันพี่น้องเขาว่าบุเป็นอย่างให้มันลามรถว่ะเจ้าของนาเขา มันเป็นไหม้ไปเบิดมันเป็น บรรยากาศนาของเรา ยามแรงๆพี่น้อง ตัวป่วนของเราก็กินไข่พวก ไหม้จนสิแล้วได้จ้าพี่น้อง ไหม้เบิดแล้วอันนี้มาจุดไหม้พี่น้องเลย มันบ่ติด มันบ่ติด มันบ่ติดจุดไหม้ นี่ก็เบิดแล้วไหม้เบิดแล้วกองนี้ก็เบิดแล้ว กองนั้นก็เบิดแล้วจ้า ตะเวนก็กำลังสิตกดิน มาไม่รู้ว่าไหม ออกมา ไปกลับได้มันนี่ได้ เมื่อ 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 ไปเมื่อ พี่น้องเห็นแล้ว ไปชี้บอกพี่น้อง เบิ่งขาพี่น้อง ลูกสาวนา ลูกสาวนา ไปใช่ไป ไปเมื่ออะไร เมื่อ มาพี่เมื่อ เออไฟไหม้เออพี่น้องเห็นแล้ว อืมไฟไหม้มาไว้เมื่อ ไปเมื่อไป ฮะ บ่เมื่อ เมื่อ ไปนะเมื่อนะ กับแกอะไร บ่เมื่อกับแกออกมาอะไร ไปได้คำละเมื่ออะไรไหน เมื่อ ไปได้เมื่ออะไร วันนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องเลย เมื่อ มืดมาไม่มืดอาป้าหันพี่น้องอาป้านะฮะออกอื่น เพราะว่าเศษไม้ที่เราดุดมามัน ติดแคมดินเขาก็เอาไม้จูดแล้วมันก็แปลนพี่น้อง นั่งเรือแต่ดินคลุกคละนี่แต่ว่าเวลาน้ำมามันก็ยุบลง มันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนี่ย พักหัวไปหน้ากระดินเขา ฮ่านคุบกบแล้วมาแล้วลูกไว้ เออมาให้คนหัวไว้เร็วๆลูกอ่ะเอาไปเมื่อลูกเมื่อ จะไปทูจ้าแล้วบ๊ายบาย บายพี่น้องทูจ้า ทูจ้าไอ้คนงาม ทูจ้าเร็ว บ๊ายบาย <laughs> เอ้ย ทูจ้าข้าวเดียวได้พี่น้องไม่ได้ทุเหิงได้แป๊บแป๊บ